สวัสดีครับ ผมอายุ 47 ปี มีปัญหาเรื้อรังกับสุขภาพมานานหลายปี เนื่องจากป่วยเป็นโรคไตเรื้อรัง การรักษาของผมก็รักษาไปตามอาการอยู่อย่างนั้นหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่งพี่สาวแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ UMI และฮาร์ทนี่ครับ บอกว่ามีคนที่รู้จักเป็นโรคไต ทาน UMI และฮาร์ทแล้วค่าไตดีขึ้น ผมก็เลยสั่งแบบทดลองมาทานดูก่อน 10 วัน หลังจากที่ทานไป 10 วันแล้ว อาการที่เคยเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรงผม มันก็เริ่มดีขึ้น หลังจากนั้นผมก็สั่งทานเรื่อยมาจนครบ 1 เดือน พอคุณหมอนัดเจาะผลเลือด ผลปรากฏว่าค่าไตของผมดีขึ้นมาก ค่าครีเอตินีนลดลงจาก 4.9 เหลือ 3.7 หลังจากนั้นผมก็สั่งทานเรื่อยๆมา สุดท้ายนี้อยากแนะนำให้หลายๆท่านที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนผม หันมาลองผลิตภัณฑ์ของUMIดูเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
อันแฟนของข่อยอายุ56ปีค่ะ มีอาชีพทำนาเป็นหลักค่ะ แต่ว่าแฟนน่ะเป็นไตมานี่ค่ะ คือปีที่6แล้วค่ะพ่ออยู่ในขั้น5แล้วค่ะ ไตเฮ็ดงาน 15%บ้านนี้โอ้ยกลุ่มหมอเลยเรียกเข้าไปว่าสิฟอกแบบใดฟอกฉุกเฉินน่ะสิฝังใส่ข้อบอกหรือใส่แขนหมอแนะนำก็กลับมาบ้านก็เลยมาเล่นโทรศัพท์ค้นหายาตัวใดที่ว่าจะรักษาซอยได้ ก็เลยโทรสั่งมาสุดใหญ่ก็กินมื้อละ3ซองจ้าได้เดือนแรกนี่ค่าของไตจาก 15%น่ะขึ้นมาเป็น 35ค่ะ ก็เลยได้กินมาตลอดจนกระทั่งมื้อนี้ว่ามันเป็นปีที่3มื้อที่4เนี่ยค่ะตะกี้ปีแรกที่อันแฟนเป็นแฟนเฮ็ดงานบ่ได้เพราะว่าเมียปัญหาหลังจากกินUMIกับฮาร์ทร่วมกันแล้วซุมื้อนี้ลดลงค่ะ เพราะว่าค่าไตขึ้นมาก็ประมาณ 50%แล้วค่ะบ้านนี้แฟนก็เฮ็ดงานมาตลอดเลยค่ะบ่ได้พักได้เฮ็ดไร่ใส่นาปกติ ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ป่วยโรคไตระยะที่ 4 ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ตรวจครั้งแรกเป็นไตระยะ 3 หมอบอกว่าต้องควบคุมอาหารนะ ถ้าไม่ควบคุมเข้มงวดก็จะถูกฟอกไต ก็ไม่รู้วิธีควบคุมอาหารค่ะ ก็ทานปกติ ไปตรวจอีกรอบหนึ่งหมอก็ขึ้นเป็นระยะ 4 หมอบอกว่าต้องเข้มงวดกว่านี้นะ ไม่งั้นก็ต้องฟอกไต ก็เครียดมากเลยค่ะ ทานอาหารไม่ได้เลยช่วงหนึ่ง ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเข้าไปดูใน YouTube ศึกษา ว่าต้องทำยังไง ก็มาเจอเนี่ยค่ะ UMI เจล เจลเป็นเจลฟื้นฟูไตค่ะ ก็คิดอยู่ ก็เลยตัดสินใจ สั่งมาทาน ทานได้ประมาณ เดือนกว่าแล้วค่ะ เมื่อต้นเดือนที่แล้วก็ หมอก็นัดให้ไปตรวจ ก็ดีขึ้นค่ะ ค่า GFR ดีขึ้นจาก 28.74 ตอนนี้ก็เป็น 30.37 ค่ะ จากไตระยะ 4 ก็มาเป็น 3B ดีใจมากเลยค่ะ จะสั่งมา ทานต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้ไตดีขึ้น อยากหายมากเลยค่ะ
เจ้าอายุ 81 ปี มีค่าไตสูงได้รับคำแนะนำให้ทานอาหารเสริมอูมิ ซองสีเขียวตัวนี้ เช้าเย็นทุกวันช่วยฟื้นฟูส่วนต่างของร่างกาย ได้ดีบำรุงไตบำรุงตับอ่อน ทำให้ค่าไตดีขึ้น จึงไม่ต้องฟอกไตครับ ทำให้ขาไม่บวม เวลาเดินขามีกำลังดีขึ้น ทานอูมิแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้น แข็งแรงขึ้นมากมากครับ ขอบคุณครับ